ต่อไปเป็นวิธีการใส่เลขหน้าใน Google Drive หรือ Google เอกสารนะคะ ที่เราทำไว้ อันดับแรกรายงานเรื่อง เราจะต้องทำให้ส่วนถัดไป ก็คือในส่วนของคำนำเป็นส่วนที่สองก่อนนะคะ เราจะแยกเป็นทั้งหมดสามส่วน คือหนึ่งส่วนของหน้าปก เราจะไม่ใส่เลขหน้า ส่วนที่สองคือส่วนของคำนำ คำนำก็จะใส่กอไก่ขอไข่นะคะ และสารบัญก็จะใส่เป็นขอไข่ อันดับที่สามส่วนของเนื้อหา ส่วนที่สามเป็นส่วนของเนื้อหานะคะ อ่ามาดูวิธีการกัน อันดับแรกมาที่หน้าปกก่อนเลย หน้าปกเราจะไม่ใส่ตัวเลขใดๆทั้งสิ้น เราจะแบ่งส่วนแล้วนะคะ เราให้เอานำคำนำเนี่ยขึ้นไปไว้ท้ายบทนะคะ มันอาจจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ก็ได้ เพราะนักศึกษามีข้อความพิมพ์อยู่แล้วนะคะ คำนำเอามาวางไว้หน้า cursor เสร็จปุ๊บไปที่คำว่าแทรก การแบ่ง แบ่งส่วนหน้าถัดไป เห็นไหมคะ คลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นหน้าถัดไปเป็นส่วนที่สองนะคะ เช่นเดียวกันสารบัญก็จะมาอยู่ส่วนที่สองเช่นกันนะคะ ต่อไปส่วนของเนื้อหาให้เอาขึ้นไปข้างบนไปใกล้ๆกับคำนำหรือสารบัญก็ได้นะคะ จากนั้นไปที่คำว่าแทรก การแบ่ง แล้วก็แบ่งส่วนเป็นหน้าถัดไปนะคะ คลิกปุ๊บ อ่า เราจะรู้ได้ยังไง มาดูตรงนี้ double click ที่หัวกระดาษนะ double click ที่หัวกระดาษ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่สาม เห็นไหมคะ ส่วนที่สาม สารบัญจะเป็นส่วนที่สอง คำนำก็จะเป็นส่วนที่สองนะคะ คราวนี้เราสามารถที่จะใส่เลขหน้าได้ละนะคะ คลิกตรงนี้ก็ได้เลขหน้านะคะ หมายเลขหน้า เราใส่ส่วนที่สองนี้ เราเริ่มที่หน้าที่เท่าไหร่ กอไก่ ใน ใน Excel ใน Word นะคะ ใน Drive เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่นะคะ อ่ะ สมมติว่าเราเขาให้ใส่ตัวเลขเห็นไหมคะ เขาไม่ใส่กอไก่ขอไข่ มันไม่มีให้เลือกนะคะ อ่ะ สมมติว่าคำนำเราจะให้เป็นหน้าหนึ่ง เราก็คลิกใช้ อ้าว เราแสดงให้ให้เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ ซ้ายหรือขวานะคะ มาเลือกใหม่ รูปแบบนะ รูปแบบ เห็นไหมคะ รูปแบบ หรือมาที่แทรก เลือกก็ได้ว่าอยู่ตรงไหน ซ้ายขวานะคะ เลือกให้ไปอยู่ด้าน อยู่ด้านขวามือนะคะ เริ่มที่หนึ่งใช่ไหมคะ ใช้ อ่ะ มาแล้ว กำหนดเองก็ได้นะคะ ให้ไปอยู่ด้านขวาชิดขวา ส่วนที่สองนี่เป็นหน้าสองให้โดยอัตโนมัติ แต่ส่วนที่สามอ่ะ ส่วนที่สามเราจะไม่ต่อ ลิงก์ไปยังส่วนก่อนหน้าเราเอาออกนะคะ แล้วเรามาใส่เลขหน้าใหม่ อ่า เรามาใส่เลขหน้าใหม่ จะเป็นหน้าอะไร ปรับเปลี่ยนเลย เริ่มที่เราไม่ต่อจากส่วนก่อนหน้าไง เราจะเริ่มที่หน้าที่หนึ่ง ใช่ คลิกเลย เนี่ย บิตคอยน์ หน้าที่หนึ่ง แล้วก็อะไรเนี่ย ลิเธียม อะไรนะ หน้าที่สอง นะ แล้วก็ Ripple หน้าที่สาม เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นหน้าต่างๆ วิธีการจะออกจากตรงนี้มีคำว่าอะไรเยอะแยะเลยครู ก็คลิกตรงเนื้อหาหนึ่งครั้งแค่นั้นเองนะคะ ก็จะเห็นเป็นเลขหน้าแต่ละหน้านะคะ จากนั้นมาสร้างสารบัญ สร้างสารบัญเพิ่มเติมให้อีกนิดนึง สารบัญเมื่อกี้ เราต้องมีคำว่าสารบัญด้วย เราก็ไปอันดับแรกใช้หัวข้อก่อน อ่า คำนำด้วย คำนำหัวข้อหนึ่งนะคะ อันนี้จะให้แสดงไหม ไม่แสดงนะคะ หน้าแรกไม่แสดง หน้านี้ให้เริ่มต้นที่อะไร เลขหนึ่ง ใช้ เห็นไหม นี่หน้าสอง นี่หน้าหนึ่ง โอเค ถูกต้อง ถูกต้องแล้วมาสร้างสารบัญกันค่ะ สารบัญก็ไปที่แทรก เลื่อนลงมาสุดๆเลย สุดๆท้ายสุดเลย แล้วมาเลือกคำว่าสารบัญ แล้วก็คลิกแบบไหนก็ได้นะคะ สามแบบ จบแล้วมีคำนำสารบัญ โอเคไหมคะ แค่นี้เองนะคะ นี่คือวิธีการสร้าง